ช้าเนาะว่า
เออ
ช่วงเย็นยังไงดีคะ
Happy Valentine's Day
เย้
อา
ค่ะ
มีนัด
วันนี้ดู
ยัง
เรียบร้อย
สดใสนะ
ไงครับวันนี้
แล้วเนาะ
ฮะ
มีโปรแกรมยังไงครับวันนี้พี่ย่า
นัดได้ยัง
ทำไมทำได้ทำไมทำได้อย่างนั้น
<chuckles>
เอาจริงๆนะคะ ปกติทุกปี Valentine's เป็นหนูจะเป็นคนคิด plan ว่าทำอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้
อ่า
ลืมอะว่ามันคือวันวาเลนไทน์ก็เลยบอกแม่ว่าอ่ะรับรับรับได้รับได้รับได้
เออ
ก็มางาน
อ๋อ
อ๋อ
Makro Pro App ไปก่อน
<laughs>
แล้วก็ที่เหลือไม่แน่ใจว่าทำอะไร เพราะว่าพี่แบร์ไม่บอกค่ะ
อ๋
อ่าแต่ว่า
อา
อ
ช่วงเย็นก็อยู่กับพี่แบร์แหละเนาะ
ว่างแล้วใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เขานัดมาหรือยังก่อนพี่ย่า
ยัง
ยังจริงเหรอ
คือเรา standby รออย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมา
ก็ สวยเลยวันนี้เพราะ
เออวันนี้
เลย
ว่าแต่งหน้าทำผมแล้ว
สวยแล้ว เออ
ก็รอดูค่ะว่าจะยังไง
เออ เออ
หนูรู้เท่ากับพี่ๆค่ะ
เออคิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างคะแบบเย็นนี้แบบ ดิน
I don't know
I don't know เลย
I do not know เลยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ
เออ
รบกวนติดตามได้ค่ะ
แต่ส่วนของเราล่ะส่วนของเราเราเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์เขาไว้บ้างไหม
ไอจี
อืม ถ้าบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์สิคะ มันคือเย็นนี้
แต่ว่าตั้งใจเนาะ
แต่ว่าตั้งใจ
<laughs> มีแต่ว่าเล็กน้อยมากๆค่ะ เพราะว่า
เออ
คิดไม่ออก
อ้าว
อืม
ตอนแรกนึกว่าจะทำงานทั้งวันค่ะ เลยแบบ
เออ
ฉุกละหุกนิดหน่อย
เออ
อย่างมีบางปีพี่แบร์เขาเล่นใหญ่มากลุ้นไหมว่าปีนี้มันจะมาใหญ่อีกไหมหรือยังไง
เออ เออ อยากกินไหมเออ
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ อ๋อใช่มีปีนึงเล่นใหญ่มาก
เออป้ายบิลบอร์ดมีขึ้นแล้วเนาะ
ที่ป้ายบิลบอร์ดเซ็นทรัลเวิลด์
<laughs>
ว้าวค่ะ ไม่รู้ไม่รู้จริง ๆ ไม่รู้เลยค่ะ ว่าปีนี้จะยังไง
เขาเงียบเกินไปไหมคะปีนี้ เขาแบบหมายถึงว่าแบบเขาเก็บเงียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนเราไม่เอะใจอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ชวน
อืม เขาบอกว่าชิลๆนะวันนี้รู้แค่นี้ค่ะ
อ๋อ เออแต่ไม่ได้บอกให้เราเตรียมตัวอะไรยังไง
ไม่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 ค่ะ
อืมอ่ะพี่ลงรูปเร็วๆนะ
<laughs>
<laughs> สรุปไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะอย่างเมื่อกี้บอกว่าของขวัญมันเล็กๆน้อยๆด้วยความแบบจำนวนปีมันเพิ่มมากขึ้นแบบการคิดอะไรต่างๆว่าจะให้อะไรยังไง
เออ มันยากขึ้นไหม
อืมนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าแค่เหมือนแบบผ่านมา Valentine's หลายปีมากๆแล้ว ก็เลยคิดว่าอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นแบบ handmade มันมักจะแบบ
มีคุณค่า
ง่ายขึ้นบอกแล้วกันหนูทำเค้กเฉยๆค่ะ
อ๋อทำเค้
ทำเค้ก
อืม
ก
ใช่
มีพิเศษยังไงบ้างเค้กอันเนี้ย
นี่คือลงมือทำลงมือทำเองเลย
ทำเองใช่ค่ะ
เออ
พิเศษยังไง
ทำเองอะค่ะ
เออ
ไม่หมายถึงว่า
มันพิเศษตรง
ทำความพิเศษ
มันมี
ที่เราทำเอง
อยู่ที่ทำเองเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ทดลองทำหรือว่ายังไง
รสชาติใส่อะไรลงไปอะไร
ไม่ค่ะเคยทำ
พี่ย่า
ทำอยู่แล้ว
แล้วค่ะ เคยทำอยู่แล้ว
อา
แต่ว่าก็ คิดไม่ออก
อา อะฮะก็เลยก็ลง
ทำเมื่อคืนเหรอคะ
อะไรที่ตั้งใจมันก็ไอ้นี่อะเนาะ
เดี๋ยวจะกลับไปทำค่ะ
อ๋อนี่
อ๋อยัง <laughs> ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
Didn't do anything
เราก็ซื้ออุปกรณ์จากแมคโครไป
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> อืม
ก็เรียกว่ารอเซอร์ไพรส์แล้ว
อ่ะ
ใช่เลยเนาะ
กันเนาะ
อ่ะรอพี่ก็จะรอลูก
ค่ะต้องรอดูค่ะว่าพี่แบร์จะทำอะไร
ลงรูปคืนนี้นะลูก
แต่ก่อนวันวาเลนไทน์คุณแม่ก็เซอร์ไพรส์มาแล้วเนาะ
เจอกันมาเออวันเกิด
อ๋
ว่าที่
แม่แก้ว
อ
แคปชั่น
อาท่าน
แคปชั่นนี้แบบกรี๊ดกันทั้งโซ
อา
ว่าที่สะใภ้ว่าที่ลูกเขย
เชียล ตอนเห็นเป็นยังไง
ตอนเห็นก็ ก็คิดแม่แก้วแซว
อ่า
อ่ะใช่อือหือ
แม่แก้วเขาจะมีแบบแคปชั่นเหนือความคาดหมายมาตลอดเลยไหมคะ
เขิน
จริง
จริง
จริงก็ดีค่ะก็อมยิ้มกับตัวเองดีค่ะ
อ่าก็เห็นแล้วแบบว่า
เหมือนจองไว้แล้วห้ามห้ามไปที่ไหนแล้วล่ะ
วันนั้นนะ
เหมือนโดนยัดแบบโดนมอบตำแหน่งให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้ตำแหน่งแล้วมงลงเลย
ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่แม่ดีกว่า
เออปกติ
เออ
เออ
แบบแม่แก้วเรียกไหมคะว่าแบบ
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
ไม่ไม่เลย
พอเห็นแบบมันแคปชั่นแล้วมันยังไงกับใจเราแบบอุ้ย
คิดว่าแม่แก้วน่ารักดี
ได้คุยกับพี่แบร์ไหมครับเออแม่แก้วลงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุยค่ะ
เออ
<laughs> ไม่ได้คุย
ทีนี้แฟนๆก็แบบลุ้นแล้วล่ะคงจะใกล้แล้วเพราะว่าโอ้แม่แก้วโจหัวมาแรงมาก
เออ
I don't know
หนูก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs>
ไอ้นั่น
อยู่ที่พี่แบร์แล้วอย่างนี้
ใช่
เออ
เออ
โยนเลยพี่
โยนเลย
เอ
แบร์
กดดันแล้วแหละ
all you man
เออแล้วได้ให้ของขวัญอะไรแม่แก้วไหมคะวันเกิด
<laughs> พาไปทานข้าวแล้วก็มีเค้กค่ะ
เออ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นพร้อมหน้าพร้อมตาสองแม่
ใช่ค่ะไม่ได้เจอกันนานมากๆพอสมควรเลยค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะวันเกิดแม่แก้ว
มีของขวัญให้แม่แก้วอะไรไหมคะหมายถึงว่าแบบนอกจากเค้กอะไรอย่างเงี้ย
โอเค แล้วอย่างพี่แบร์เขาให้อะไรไหม
แค่
ไม่รู้
อ๋อ
ถ้าเกิดวาเลนไทน์ปีนี้เขาเซอร์ไพรส์ขอแต่งเลยทำไงอ่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าเกิดวาเลนไทน์ปีนี้เขาเซอร์ไพรส์ขอแต่งเลยทำไงอ่ะพี่ย่า
หนูว่าไม่
จริงเหรอ
เออ
มั่นใจ
ไม่มี
<laughs> มั่นใจว่าไม่
มัน
เซน
ค่ะ
เซนส์มันไม่บอกว่าแบบ
ใช่
เออปกติเราจะมี sense ไหมเวลาพี่แบร์เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราอะไรอย่างเงี้ย
มี
อืม
วันนี้ชิลแน่นอนค่ะ
<laughs> ตามที่เขาบอก
<laughs> แต่ปีนี้ดูเงียบมากเลยนะกลัวจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ไง
อืม ค่ะ
ให้ซีนเพื่อน
I don't ไม่ไม่หนูว่าไม่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสองทุ่มจะพลิกล็อกใช่ไหมลูก
เออ
<laughs> ไม่น่าค่ะ <laughs> ไม่น่า
โอเคน
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่
ะ
ค่ะ
ะขอบคุณครับพี่ย่า
โอ้ยทำให้หนูตื่นเต้นเลย
ต้องรีบกลับไปทำเค้กแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บอกว่าหนูก็ลุ้นเหมือน